นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆ มาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการยอมรับว่ามันยังไม่ดีพอข้อความโพสต์จาก Ray Dalio ได้เขียนข้อความไว้ว่าความผิดพลาดอย่างสาธารณะนั่นคือการยอมรับว่าทางแก้ไขที่ดีที่สุดเกิดขึ้นเมื่อเรายอมรับว่าเรายังไม่ดีพอผมคิดว่าการที่เราดีพอนี้ก็คือสิ่งที่เราตั้งใจว่าเราจะพัฒนาต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดจึงไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงเพราะว่าการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการที่ทำให้ปัญหานั้นทุเลาลงไปแต่บางคนอาจจะพอยผิดไปจับประเด็นผิดว่าการให้เราแก้ไขให้ดีที่สุดก็คือชีวิตเราต้องดีขึ้นเรื่อยๆจากที่ผมสังเกตแล้วผมคิดว่าชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆนั้นอาจจะไม่สามารถเป็นไปได้จริงชีวิตที่ดีที่สุดอาจจะดีขึ้นและคงอยู่แบบนั้นตราบชั่วชีวิตเราได้จบลงไปนั่นแหละอาจจะเป็นชีวิตที่ดีที่สุดไปแล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือเราไม่สามารถที่จะจับหรือคว้ารวมไปถึงดึงรั้งสิ่งใดไว้ได้เลยเราแค่เพียงใช้มันอยู่กับมันและดื่มด่ำกับมันเท่านั้นเองเมื่อเราดื่มด่ำบางสิ่งบางอย่างที่อยู่กับตัวเราได้นานที่สุดนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่เราประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงหากว่าเราเรียนรู้ว่าชีวิตเราต้องรุดหน้ามากยิ่งขึ้นสิ่งดีๆต้องเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาคุณอาจจะเป็นคนหลงโลกและคุณกำลังจะบ้าไปกับโลกก็ได้ในหลังจากนี้เรียนรู้ที่จะเข้าใจตามความเป็นจริงว่าชีวิตไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงแต่ถึงแม้ว่ามันจะเดินแบบเป็นเวฟหรือว่ามีขึ้นมีลงมันก็ยังมีริทึมหรือว่าจังหวะจากคนของมันอยู่ดีไม่ใช่ว่าจู่ๆมันจะเกิดขึ้นมาลอยๆมันจำเป็นจะต้องมีมูลเหตุมีบางสิ่งบางอย่างที่นำพาเรามาตรงจุดนี้อย่างแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้เราก็จะตระหนักรู้ว่าเราเท่านั้นที่จะเป็นคนควบคุมทุกสิ่งที่ควบคุมได้อยู่ภายใต้มือของเราและนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะควบคุมหรือเห็นการแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าเราคิดหาทางออกของปัญหาได้ไม่ดีเยี่ยมให้คิดหนักขึ้นหรือคิดไปเลยว่าสิ่งที่ไม่ดีน่าจะดีที่สุดแล้วผมคิดว่าการที่เราคิดว่าการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดมันอาจจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงแต่ยังไงแล้วก็ตามสิ่งที่ไม่ดีมันอาจจะดีกว่าก็ได้เหมือนประมาณว่าเราไม่จำเป็นต้องไปหา solution ที่มันดีกว่านี้อีกแล้ววันนี้คือวันแรกที่เราควรหยุดและเราควรพอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพอใจเป็นพอดีพอเหมาะพอควรนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าวันใดวันหนึ่งที่เราโตมากยิ่งขึ้นเติบใหญ่มากยิ่งขึ้นเราจะค้นพบว่าจริงๆแล้ว solution ที่เราแก้มาตั้งแต่เด็กเนี่ยอาจจะเป็น solution ที่ดีที่สุดตัวผมเองผมก็พยายามมองตัวเองว่าสิ่งใดที่ผมพยายามเรียนรู้ได้ตลอดเวลานั่นก็คือปัญหาทุกๆสิ่ง ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ผมเจอเองหรือประสบเองรวมไปถึงผมไม่เรียนรู้จากหนังสือหรือสื่อต่างๆผมก็พยายามจะจำลองความรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมุติมันเป็นผมเองผมจะจัดการมันอย่างไรผมจะทำสิ่งต่างๆที่มันควรจะเป็นจริงๆหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วเราอาจจะเป็นแค่คนคนหนึ่งที่เรียนรู้ที่จะเข้าใจปัญหาได้อย่างดีอยู่แล้วเราก็จึงไม่ต้องพัฒนาตัวเองไปมากกว่านี้เมื่ออะไรจะเกิดขึ้นผมคิดว่าการสอบทานตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญอย่าลืมเด็ดขาดว่าต่อให้เราคิดหนักมากเกินไปในณวันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดหรือจุดจุดหนึ่งที่เราคิดว่าแก้ปัญหาดีกว่านี้แล้วและปัญหาจะไม่กลับมาแต่มันกลับกลายเป็นมันกลับมาเหมือนเดิมเลยแล้วเราจะแก้ปัญหามันยังไงดีเราก็ต้องหาคำตอบด้วยตัวเราเองอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันปัญหาของการแก้ปัญหาก็คือเราไม่ค่อยรู้หรอกว่าปัญหาที่แท้จริงอยู่ที่ตรงไหนการแก้ไขได้จริงจึงเป็นเรื่องยากสำหรับผมและผมคิดว่าการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการเริ่มต้นจากเหตุเท่านั้นเองเหตุนำมาซึ่งผลการที่เราจะไปแก้ไขที่ผลนั้นจึงไม่สามารถเป็นไปได้จริงหรือไม่สามารถสัมฤทธิ์ผลได้เลยหน้าที่เราคือ turn back time กลับไปที่ cause and consequence เหตุที่มันนำมาซึ่งเป็นผลต่อเนื่องต่อไปนี้มันนำมาซึ่งอะไรมันมาจากไหนมันมาจากตัวเราเองนิสัยของเราอะไรเป็น root cause หรือว่าเป็นรากฐานของปัญหานี้เราถอนรากถอนโคนของปัญหาได้หรือเปล่าหรือเราต้องปล่อยปัญหานั้นทิ้งไปหรือว่าเข้าใจว่าปัญหานี้มันก็เป็นแบบนี้แหละเรียนรู้จะเข้าใจว่าชีวิตเราอาจจะเรียนรู้จากปัญหาได้แต่บางปัญหาไม่สามารถแก้ไขได้ในวันนี้หรือว่ารวดเดียวจบมันต้องแก้ไขเป็นซีรีส์หรือเป็นตอนเพราะว่าบางทีปัญหาที่มันเกิดขึ้นมามันก็มาเป็นซีรีส์เป็นตอนเราก็จำเป็นจะต้องแก้ไปทีละลำดับแก้ไปทีละเรื่องให้เราค่อยๆจะไปสู่จุดที่คลี่คลายปัญหาได้อย่างทันท่วงทีแต่วันนี้เราต้องเรียนรู้ก่อนว่าเราสามารถทำอะไรได้ไหมถ้าทำไม่ได้ทิ้งมันไปเลยถ้าทำได้ทำต่อไปนี่จะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดของยุคสมัยนี้ความสุขของการแก้ปัญหาของชีวิตจะเนื่องด้วยการที่เราหาทางออกอยู่เสมอไม่เพิกเฉยต่อชีวิตเมื่อชีวิตนี้เป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในโลกเรามีแค่ชีวิตเดียวถึงแม้ว่าเราจะสัญญีสัญญาว่าเราจะปลิดชีพตัวเองถ้าเราไม่สามารถทำงานนี้ได้สำเร็จผมก็คิดว่าสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่สมควรถ้าเรามีปัญญาหน่อยเราจะรู้ว่าเราจะต้องหาเงื่อนไขยังไงก็ได้ที่เราต้องกลับมาและแก้ไขปัญหาให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่ว่าทำให้ปัญหามันหนักลงหรือว่าซ้ำเติมในสิ่งที่เรามีอยู่ลองหาโจทย์ที่มันท้าทายกับตัวเองลองหาโจทย์ที่มันสร้างสรรค์และรุดหน้าต่อไปบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหฉันมอบโจทย์แบบนี้กับตัวเองนี่มันยากสุดๆเลยฉันจะได้ตั้งใจทำเราคิดว่าการที่เรามีโจทย์ที่ยากเกินไปมันไม่ทำให้เราพยายามหรือว่ามุมานะมากขึ้นแต่มันกลับกลายเป็นที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอ่อนแรงลงให้ทำให้ใจของเรานี้เหี่ยวเฉาไปโดยปริยายเพราะเราไม่รู้หรอกว่าแรงผลักดันที่ดีที่สุดมันคือแรงผลักดันที่นำพาเราไปวิถีทางที่ถูกต้องเท่านั้นไม่ใช่แรงผลักดันที่ดึงเราลงหรือว่าฉุดรั้งเราลงไป สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งเพื่อให้เราได้คำตอบมันอย่างละเอียดถี่ถ้วน บางครั้งการมองโลกในแง่ดีบ้าง ก็ช่วยทำให้ชีวิตนั้นไปต่อได้มากมายมหาศาล มันจึงมาจากต้นกำเนิดคือความคิด ถ้าเกิดสมมติเราไม่เพิกเฉยต่อชีวิตไปแล้ว แน่นอนนี่คือสิ่งที่เราต้องมั่นใจต่อไปว่า ความคิดเราต้องถูกต้อง ความคิดที่ถูกต้องนี้ไม่ได้เป็นความคิดที่ดีเสมอไป แต่มันเป็นความคิดที่มันจะดึงรั้งเราอีกไม่ได้ และมันจะผลักดันให้เราไปข้างหน้าต่อไป ความหมายที่ไปข้างหน้าของผมก็คือชีวิตต้องเจอทางออก ชีวิตจะไม่เจอทางตัน ชีวิตจะต้องเจอทางเลือกอีกมากมายก่ายกอง ที่ทำให้เรานั้นไปต่อได้อย่างแท้จริง เรียนรู้ที่จะกลับมาที่ตัวเราเองว่าเรากำลังเลือกทางเดินแบบไหน การเงินเราเป็นยังไง มีเงินมากขึ้นหรือเปล่า ธุรกิจที่เราทำ มีสายป่านมากขึ้นไหม หรือว่ามีทางไปต่อได้จริงๆ เราทุจริตหรือคดโกง ใต้โต๊ะรวมไปถึงติดสินบนอะไรหรือเปล่า เรียนรู้ให้ดีๆว่าบริษัทที่ดีเป็นอย่างไร พยายามเดินตามแบบแผนนั้นให้มากที่สุด สิ่งไม่ออกนอกกรอบก็ขอให้เราเข้าใจว่าทุกอย่างก็เป็นไปอย่างสิ่งที่ควรจะเป็น มันไม่ได้หลุดนอกกรอบไปไกลจนเกินพอดี นั่นแหละก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ทำให้เรามีความสุขจะลงใจต่อไป สุดท้ายนี้ ทั้งนี้ คนส่วนใหญ่อาจจะมองโลกในแง่ร้าย เช่น โลกนี้กลั่นแกล้ง หรือเราไม่มีทางเก่งไปมากกว่านี้ นั่นก็กลายมาเป็นคำตอบ ถ้าเกิดสมมติคำตอบของชีวิตเราก็คือสิ่งที่เรามอบคำตอบนี้ให้กับตัวเราเอง ความหมายของชีวิตมันอยู่ที่เราให้ความหมายอะไรกับมัน พจนานุกรมไม่ได้เกิดขึ้นเองลอยๆ มีคนคนหนึ่งที่เขาพยายามให้ค่าของสิ่งสิ่งนั้น ถ้าเกิดเปรียบเทียบชีวิตมันก็เหมือนตัวเรา ให้เรามีชีวิตแบบนี้ชื่อแบบนี้ ให้เรามอบความหมายให้กับชีวิตของเราอย่างไร คำว่าอย่างไรนั้นสำคัญอย่างยิ่ง มันเหมือนวิถีทางที่ชัดเจนมากว่าเรานั้นเลือกทางนี้เพราะอะไรกันแน่ มีใครจูงมือเราหรือเปล่า หรือเราเดินไปด้วยตัวของเราเอง แน่นอนชีวิตของเรา เราต้องเลือกสรรอย่างสิ่งที่ถูกต้องที่สุด และสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง สิ่งที่ดีที่สุดอาจจะยังไม่เคยเกิดขึ้น ถ้าเราไม่พยายาม แต่ถ้าเราพยายามไปแล้ว ยังเต็มความสามารถเลย เราจะบอกตัวเองว่าพอได้แล้ว ทางที่ดีที่สุดอาจจะไม่มีอยู่จริง สิ่งที่ดีที่สุดอาจจะเกิดขึ้นไปแล้ว กลับมาเพื่อมองย้อนดูความคิดของตัวเอง สิ่งที่เราตัดสินใจว่ามันเป็นอย่างไร นั่นแหละเป็นทางออกที่ดีที่สุดต่อไป ผมขอให้ทุกๆคนเรียนรู้จะเข้าใจปัญหาให้มากยิ่งขึ้น ว่าการแก้ปัญหานี้ไม่สามารถที่จะหาสูตรสำเร็จแบบตรงตัวได้ มันจะต้องพลิกแพลง ประยุกต์ ปรับใช้ในบางบริบทอยู่ตลอดเวลา การปรับตัวเป็นสิ่งที่สำคัญ เรียนรู้ที่จะปรับตัวอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน นั่นแหละเป็นทางออกที่ดี ต่อไปยุคสมัยอนาคตที่ยังไม่เคยผ่านพบมัน ผมเชื่อทุกปัญหายังมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ